เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วทำยังไงดีล่ะ สมมุติว่าคุณดูแลตัวเองดี เช่น ออกกำลังกายสม่ำเสมอ คุมอาหารเป็นประจำ และสามารถนอนเพียงพอ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง จนคุณไม่จำเป็นต้องทานยาเบาหวานได้แล้ว ความกังวลและความเสี่ยงเกี่ยวกับโรคเบาหวานของคุณถือว่าน้อยมากครับ แต่ถ้าคุณไม่ได้ดูแลตัวเองดี หรือมีปัญหาอย่างที่ผมได้กล่าวไปก่อนหน้านี้ เราขอแนะนำนครินทร์สปอร์เห็ดหลินจือ เอ็ม จี สอง จากผลการวิจัยของรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์แพทย์หญิงนพมาศสุนทรเจริญนนท์ คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล ได้วิจัยว่าสปอร์เห็ดหลินจือมีตัวยาสูงมากกว่าหลินจือทั่วไปถึง สี่สิบเอ็ด เท่า อีกทั้งยังมีตัวยาสำคัญ คือ เจอร์มาเนียม โพลีแซคคาไรด์ ไตรเทอร์ปีน สเตียรอยด์ธรรมชาติ และหลินจือโปรตีน แปด ที่ช่วยเราตั้งแต่ต้นเหตุ ปรับปริมาณอินซูลินให้มีปริมาณมากเพียงพอ อีกทั้งไปดูแลเจ้าตับอ่อนให้ทำงานได้ดีขึ้น ที่สำคัญที่สุดไปลดผลข้างเคียงจากยาให้น้อยลง เรื่องไตพังหมดห่วงไปได้เลยครับ และนี่ครับคือรีวิวลูกค้าของพวกเราที่ทานไปเพียงหนึ่งเดือนเท่านั้น ปัญหาที่คุณมีจะหมดไป ให้นครินทร์ได้เข้าไปช่วยคุณนะครับ